ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพิ่งกลับมาจากมหาลัย ออกไปข้างนอกมาด้วยวันนี้ อากาศไม่เป็นใจเลย ฝนก็กำลังจะตกดู
ทำอะไร
ฟ้ามืดมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่แป้งไปดูเข้าเข้าไปดูไง
ตอนนี้กลับมาละอยู่ที่ห้อง
ขายลอตเตอรี่หมด ลอตเตอรี่หมดแล้ว ขายลอตเตอรี่หมด
มีคนมาแย่งซีนค่ะ ไม่มีอะไร ใครคะเนี่ย
พี่แป้งค่ะ
ฮะ
คุยกับกับเด็กค่ะ
อ๋อ
คุยกับผู้ชายนะคะ
ไม่มีอะไรหรอก
คือนั่น
เราเงาเงาร้อนร้อนๆอยู่
ให้ให้ให้มีกูมั่งให้มีกูมั่ง
ช่วงนี้โทรมอยู่ในสถานภาพของการตรอมใจ
เออ ต่อต่อ
อกหัก
เออหายกูบ้างช่วงประตูอะเออ คือไม่ค่อยได้ออกแสงเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
<laughs> อย่าลืมเข้าไปดูนะคะตัวเอง
เข้าไปดูอะไรเหรอ
ไปดูการอัปเดตไงวันนั้นได้แท็กที่ม็อบใช่ปะ
อืม อันนี้คือเราหมายถึง <laughs> เอ่อเดี๋ยวเราขอแก้ข่าวก่อนนะ
เออพี่แป้งอย่าลืมนะ
ใครที่แบบดูคลิปเราแล้วเกิดอาการหมั่นไส้เราอะ
เออเออเอออ่ะอ่ะฟัง
เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องหมั่นไส้เราแล้วตอนนี้
เกลียดเราไปเลยค่ะ
<laughs> คุณเปลี่ยนสถานภาพการหมั่นไส้เป็นเกลียดเลยนะคะ
อืม
ไม่ใช่เกลียดฉันนะคะเกลียดอีเหี้ยเนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ย อืม ใช่ เพราะมันคือตัวแย่งซีน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
นะคะ
กันนา
ก็ก็ไม่มีอะไร แค่มาโพสต์บอกว่าวันนี้เบื่อ เบื่อมากๆ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ค่ะบ๊ายบาย
อืม เดี๋ยวจะ กูทำอะไรไม่ถูกเลยเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ ยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย ถ้าว่าใครดูแล้วรู้สึก อืมสะทบสะเทือนจิตใจก็
รู้สึก
ปรึกษาแพทย์ได้นะคะ
รู้สึกเกลียดแอนนานะคะจะบอกว่าตัวตนของแอนนาแล้วมันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแต่มันเยอะกว่านั้นนะคะ
โอ้ไม่
มันมันแรดมากอะค่ะคือแบบเอาใหม่ใหม่มันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมากอะค่ะ
อืม สวย
เซนเซอร์เซนเซอร์นะคะ
ตืดตืดตืดคือสวย น่ารัก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
อืม โอเค แค่นี้แหละ
เฮ้ย
ไหนๆก็
เดี๋ยวดิ
ฟอสซิลออกไปจาก กล้องละ เราก็ไม่รู้จะโพสอะไรละ
แอนนา
หมดแรงละ
ขึ้นมาใหม่
เอามันสึกมาแล้วอะ ขอโทษ <laughs> มันไปหากล้วยมาค่ะ
จะบอกว่า selection อันนี้ไปจิกมาค่ะ
โอ้ในเซสซอรี่ของมัน
เออ จาก วันนั้นไปรูทนะคะ
ลิงอ่ะ ไม่ใช่ มันไป มันไปลพบุรีมาวันนั้น
จะบอกว่าของชิ้นนี้เป็นของเจต้าค่ะพูดได้เลยว่าไปจิกของเจต้ามาเจต้าเมาเขาเป็นเออ
เจ้าของมารับคืนไปด้วยนะคะ
เขาเป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก เขาชื่อเจต้านะคะ
มันกัดฟันมากเลยค่ะ เวลามันพูด
เจต้าเขาน่ารักค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้มันก่อนหน้าที่มันจะคุยถึงคุณซิต้านี่ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเขาเอามาจิกมาจากรูทนะคะ เขาจะต้องแบบ
อืม อืมอ๋อเหรือคะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เมาค่ะเขาก็โยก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 แล้วกล้วยก็หลุด
ฉันจับตัวได้ละ ล่วง
กล้วยก็หลุด
กู อะไรหลุดนะคะ
เขาก็โยกโยกโยกแล้วกล้วยก็หลุดออกมาแล้วเจ๊ตาก็หากล้วยไม่เจอก็เก็บกล้วยมาค่ะแล้วแบบว่า อันนี้เรียนมาจากพี่นะคะ ความจริงแล้วจะบอกว่า ไม่ใช่คนอย่างนั้น จะบอกว่าแอนนาเป็นคนที่
น่ารักค่ะ
<sighs> มากค่ะ
มากมากด้วย
เข้าใจไหมคะ ส่วนน้องนี่ เด็กค่ะใสซื่อ
ตอแหลค่ะลงตับค่ะ
ใส่ซื่อแล้วก็อยากบอกว่าคลิปหลาย ๆ อันที่มันออกมา แนะนำคลิปติดขนตาของมันนะ <laughs> จะบอกว่าคลิปติดขนตานะคะ ของแอนนา
ทำไมคะ
ที่สุดอะค่ะคือนี่เป็นน้องนะคะ
ใช่ เต็มที่แล้ว ไม่ต้องค่ะของพวกนี้มันมันมันอยู่ที่คลิปนั่นแหละค่ะ คุณสังเกตระหว่างพี่พี่ของพี่คลิปติดขนตาใช่ไหมสังเกตของน้องคลิปแท็กซี่มันมันแยกแยะกันได้นะคะ
คือคือขอ อ่าไม่ใช่ค่ะ
ผลของการคำตอบผลของคำตอบมันความลับคำตอบเนี่ยมันอยู่ที่การดูคลิปลองไปดูนะคะ ลองดู